สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ เช้าวันนี้อาจารย์นันขออนุญาตพาพี่น้องที่เคารพนะครับเรามาชม พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน 2497 พิมพ์กรรมการ สภาพเดิมๆอีกสักหนึ่งองค์พี่น้องครับ พิมพ์กรรมการนะครับ จะมีเอกลักษณ์ของท่านก็คือเป็นครับ หน้าผากองค์ที่ติดชัดๆก็จะเป็นขีดนะครับ ตาก็ขีดแก้มก็ขีดเห็นไหมครับ หน้าผากขีดตาขีดแก้มขีดเห็นไหมครับหน้าผากขีดตาขีดแก้มขีด ริ้วจีวรเป็นขีดเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับ ที่จะปรากฏเป็นพิมพ์กรรมการนะฮะนอกจากนั้นนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะร่องไหปลาร้า นะฮะมีเนื้อเกินหน่อยๆตรงนี้เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับ และก็ที่สำคัญที่สุดร่องบัวคว่ำบัวหงายจะตื้นนะครับ จะแตกต่างจากพิมพ์ใหญ่ A นะครับหรือว่าพิมพ์ใหญ่หูขีดอย่างชัดเจนนะครับ เนื้อของท่านก็จะเป็นโทนดำ นะจะเป็นโทนดำนะครับ นี่ครับสวยงามสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับคราบต่างๆด้านข้าง พิมพ์กรรมการนั้นจะพิมพ์ที่เรียบร้อยนะครับทำเรียบร้อยสวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของการกดคลึงนะครับให้เนื้อพระลงกับแม่พิมพ์ เพราะนั้นก็จะปรากฏลายนิ้วมือนะครับบริเวณข้างๆ เห็นไหมครับลายนิ้วมือบริเวณนี้ เหนือข้างนะครับส่วนใหญ่จะปรากฏชัดเลยบริเวณข้างๆนะครับ นอกจากนั้นด้านหลังก็จะมีการแปะกับ เขาเรียกว่า แร่นะครับโดยการใช้นิ้วโป้งนะครับแปะมานะครับติดมากติดน้อยก็แล้วแต่เป็นองค์ๆไปพี่น้องที่รักครับ นี่คือสภาพนะครับ หลังนะครับ ฝาหลังก็จะมีขอบปิ้นมาด้านหน้านิดหน่อยนิดหน่อยนะเห็นไหมครับ เป็นลักษณะนี้เนื่องจากการกดคลึงอย่างนี้นะครับก็จะมีปิ้นมาด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านท้ายหรือด้านก้นก็จะมี รูนะที่งัดแม่พิมพ์ออกมานะครับงัดเอาพระออกจากแม่พิมพ์เห็นไหมครับ ก็จะต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาพระกันว่าเป็นอย่างไรนะพี่น้องที่รักครับ แบบลงกล้องก็จะได้อีกมิติหนึ่งเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ ลักษณะของเนื้อพระนะครับหลวงปู่ทวดนั้นจะต้องมีมวลสารเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่ว่าเราจะส่องลงจุดไหนนะครับเราต้องสัมผัสได้ว่านี่คือ ดินผสมว่านเห็นไหมครับ ลักษณะของว่านบดนะครับ ว่านบดว่านโคลกตำนะครับสัมผัสได้เลย เห็นไหมครับนี่นะครับ นี่คือเอกลักษณ์นะครับของพระ เนื้อพระเห็นไหมครับสวยงามมากครับ ธรรมชาติมากองค์นี้ครับเห็นไหมครับ ผิวเป็นธรรมชาติมากๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ซอกต่างๆนี่ก็มีคราบน้ำว่านเห็นไหมครับ มีคราบน้ำว่านสวยงามมากๆเห็นไหมครับ นี่แหละครับ จุดไหนก็ได้นะครับที่เราส่องจะต้องมีความเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับสวยงามมากๆนี่ครับทุกจุดเลยพี่น้องครับเห็นไหมครับ ทุกจุดเลยครับ นี่ครับ แว่นเดียวก็ แบบมีความสุขนะพี่น้องครับเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะส่องลงตรงไหนครับเห็นไหมครับนี่คือผิวพรรณที่เป็นธรรมชาติมากๆเห็นไหม พี่น้องครับ รูร่องต่างๆเห็นไหมครับ เป็นธรรมชาติมากๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับสวยงามเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ร่องรู คราบต่างๆนะครับให้เราได้เห็นนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะปรากฏเห็นไหมครับ เนื้อหาโอ้โห นี่ครับเม็ดแร่ เห็นไหมครับลักษณะของเนื้อพระ นะครับของเนื้อพระ นี่ครับ ลักษณะของเนื้อพระต่างๆปรากฏให้เราได้เห็นนะลายนิ้วมือเห็นไหมครับลายนิ้วมือ เห็นไหมฮะ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ งดงามมากโอ้โหเห็นไหมฮะ นี่ครับ งดงามมากครับผม นี่คือ พระนิรันตรายอันดับหนึ่งของประเทศไทยหลวงพ่อทวด นะครับเนื้อว่าน2497พิมพ์กรรมการครับผม